การทดสอบร่างกายของทหารหญิงค่ะ การดันพื้นค่ะ สอง การลุกนั่งค่ะ สาม การวิ่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่องบูมอีกแล้วนะคะ บูมก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการทดสอบร่างกายของทหารหญิงค่ะ ก็คือมีน้องๆหลายคนเนี่ยถามเข้ามาในเพจในเรื่องของการทดสอบร่างกายเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เลยจะมาตอบในคลิปนี้นะคะว่าทำยังไงบ้าง ก็คือตอนนั้นเนี่ยการทดสอบร่างกายเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามด่านนะคะ มีหนึ่งการดันพื้นค่ะ สอง การลุกนั่งค่ะ สาม การวิ่งค่ะ สามอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีเกณฑ์โดยการที่เราเนี่ยต้องทำคะแนนรวมกันให้ได้ทั้งสามด่าน ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาตั้งเอาไว้ในแต่ละหน่วยงานที่เขาทดสอบร่างกายเรา เนี่ยก็จะเป็นสามอย่างที่เป็นบททดสอบให้กับเรานั่นเอง จะมาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงที่เราถึงจะทำได้ตามคะแนนตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะคะ หนึ่ง ดันพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดนะคะ ในการที่เราเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายแน่นอนในกล้ามเนื้อของแขนของเราเนี่ยไม่ได้แบบแข็งแรงแบบผู้ชาย ดังนั้นเนี่ยคือบูมมีเทคนิคหนึ่งที่ในการที่เราเนี่ยดันพื้นก็คือเราจะต้องไปดันกับผนัง สมมติว่ามีผนังแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวเราเนี่ยก็จะต้องอยู่ในระดับนี้ แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มแบบเอาแรงต้านเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แขนเราสามารถที่จะแข็งแรงมากๆ ที่จะสามารถดันพื้นได้ จากนั้นเนี่ยจากการที่ดันผนังแล้วเนี่ยเราก็จะมาดันกับเตียง เตียงที่มันมีความสูงนะคะ ก็ดันไปเรื่อยๆ ดันไม่ต้องแบบหักโหม ก็คือดันไปเรื่อยๆ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก ให้เรามีเป้าหมายเอาไว้ คิดถึงเป้าหมายของเราไว้ ด่านของการลุกนั่งใช่ไหมคะ ลุกนั่งเนี่ย ผมก็จะฝึกทุกวันค่ะ โดยการทำครั้งละ สิบ ครั้งก่อน แล้วก็มาเป็น สิบห้า ครั้ง เพิ่มทีละ ห้า ค่ะ ไปเรื่อยๆ ทุกวัน จนได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ครั้งเนี่ย ก็โอเคแล้วค่ะ อันสุดท้าย ด่านสุดท้ายเนี่ยก็คือการวิ่งค่ะ ซึ่งการวิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นด่านสุดท้ายที่เราต้องทดสอบร่างกาย ซึ่งเราเหนื่อยมาจากสองด่านแล้ว ด่านสุดท้ายเนี่ยคือก็ยิ่งเหนื่อยไปอีก แต่ว่ายังไงอะทุกคนอะก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหมคะ เราอะไม่ต้องกลัวอะไรเลย ไม่ต้องไปแข่งกับคน เราแข่งกับเวลา แล้วก็แข่งกับตัวเราเอง ซึ่งสำคัญมากค่ะในเรื่องของ
ซึ่งสำคัญมากค่ะ
ดังนั้นเนี่ยให้เราจดจ่อกับตรงนี้เป็นหลักนะคะ เคล็ดลับของบูมเองเนี่ยก็คือ ถ้าเขาให้ทดสอบ หนึ่ง กิโล เราจะต้องทำให้ได้ สอง กิโลหรือ สาม กิโลค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ บูมรู้สึกว่าบูมอะรักการวิ่งไปเลยค่ะ บูมวิ่งมาราธอน วิ่งมินิมาราธอน ห้า กิโล สิบ กิโลเนี่ย วิ่งได้เลยสบาย ไม่ต้องมีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาเลยในเรื่องการวิ่ง ตอนนั้นเนี่ยหลงรักการวิ่งไปเลยแบบปริยายเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ลดน้อยลงแล้วนะคะ แต่เราอะแข่งกับตัวเองนะคะ โดยการที่เราวิ่งสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ให้อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็อัตราการหายใจของเราเนี่ยสมดุลมากที่สุด ไม่เหนื่อยเกินไป ไม่แบบ ไม่ให้มันหอบเกินไป ไม่งั้นเนี่ย เราจะเหนื่อยง่าย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยวิ่งไม่ไหว อาจจะเป็นลมหรือว่าล้มตรงนั้น หรือว่าเหนื่อย คือบางทีอะเราอย่าไปแข่งกับคนอื่น เพราะว่าเราเห็นคนอื่นอะวิ่งนำไปก่อนเราไปแบบ อย่าไปกลัวค่ะ เพราะว่าเราเห็นเขาวิ่งไปก่อนเราก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะแบบสักพักเนี่ยเขาก็อาจจะจอดแล้วก็ได้ อาจจะแบบเหนื่อยแล้วก็ไปต่อไม่ไหวเลยก็ได้นะคะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ เพราะว่าเคยเจอมาแล้วจริงๆ ดังนั้นเนี่ยก็มีความสม่ำเสมอในเรื่องของการวิ่งนะคะ แล้วก็ต้องวิ่งให้เป็นแบบจังหวะ ซึ่งตอนนั้นนะบูมแบบไปดูวิธีการวิ่งมาเยอะมาก วิ่งยังไงให้ได้นานนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งแบบระยะสั้น เราวิ่งระยะไกลทั้งนั้น เราต้องมีความสม่ำเสมอในการวิ่งค่ะ สัมพันธ์กันหมดนะคะ ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ เอ่อ การหายใจของเราด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ดังนั้น ดังนั้นเนี่ยต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ทุกอย่างสามด่าน หรือการออกกำลังกายต่างๆเนี่ย ต้องฝึกฝึกบ่อยๆ อย่าทิ้งเรื่องการอ่าน เราอ่านหนังสือนะคะ อย่าทิ้งเรื่องการออกกำลังกายค่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะติดหรือว่าเราสอบติดเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการวอร์มร่างกายของตัวเองเนี่ยเอาไว้ก่อนนะคะ เป็นสำคัญเลยตรงนี้ เด็ดต้องเน้นเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นอะขนาดตัวบุมเองอะวิ่งในตอนนั้นเนี่ยคือยังไม่ได้แบบไปวิ่งมาราธอนอะไรนะคะ ตอนนั้นยังแบบเพิ่งสอบเข้ามา ตอนนั้นยังไม่ได้วิ่งมาราธอนอะไรเลย ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรามีการวิ่งที่สม่ำเสมอมันทำให้เราเนี่ยจับการวิ่งของเราได้อย่างเป็นจังหวะด้วย อ่า อันนี้โคตรสำคัญเลย ตอนนั้นน่ะ ทั้งสามด่านเนี่ยผ่านหมดนะคะ แล้วก็สามด่านเนี่ยไม่มีการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นเลย ในหนึ่งกิโลเนี่ยวิ่งได้สี่นาทีกว่าเลยนะคะ แล้วก็ส่วนการลุกนั่งนะคะ ได้ประมาณหกสิบกว่าครั้งได้ค่ะ แล้วก็ดันพื้นค่ะที่ยากที่สุดเนี่ยได้สามสิบครั้งได้นะคะ จำไม่ได้แล้วว่าได้เท่าไหร่ แต่ว่าได้สามสิบขึ้นแน่นอน อันเนี้ยเออ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ เพราะว่าตัวเองมีแรงฮึด แล้วก็มีเป้าหมายที่จะไปให้มันถึงให้ได้ แล้วก็ในตอนไปเนี่ยอยากบอกทุกคนว่าให้เอาเพื่อนหรือว่าเอาใครไปสักคนด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีการบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า เราไม่แน่ใจ อันนี้ก็เอาไปเผื่อด้วย ดีสำคัญค่ะ วันนี้นะคะก็มาบอกจนหมดแล้วนะคะ ในคร่าวๆในครั้งนี้ ในการทดสอบในแต่ละหน่วยงานเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีความใกล้เคียงแล้วก็คล้ายกัน ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองไปเช็คในระเบียบของเขาให้มันดีๆนะคะ ในเรื่องตรงนี้ คือวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบูมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ